เรามาเรียนสมถะวิปัสนาวันนี้ต้องเดินแนวนี้ผิดแนวนี้ไม่ได้แล้วก็ต้องเป็นอย่างนี้ผิดอย่างนี้ไปไม่ได้ผิดอย่างนี้มันก็เลอะเหลวต้องถูกแนวนี้เราจะต้องยุดกายมนุษย์นี่เป็นแบบเข้าไปถึงกายมนุษย์ละเอียดยุดกายมนุษย์ละเอียดนั่นเป็นแบบเข้าไปถึงกายทิพย์ ยึดต no ้องยึดกายทิพย์นัเป็นแบบเขาถึงกายทิพย์ละเอียดต้องยึดกายทิพย์ละเอียดเป็นแบบอย่าโยกโยไปไม่ได้เขาไปถึงกายรูปพรมต้องยึดกายรูปพรมเป็นแบบเขาถึงกายรูปพรมละเอียดต้องยึดกายรูปพรมเป็นละเอียดเป็นแบบไปเขาถึงกายอรูปพรมยึดกายอรูปปรมเป็นแบบ เขาถึงกายอารูป so ์ п ล д р о б ยดยึดกายอารมป์ п о д р о б ยดเป็นแบบเข้าถึงกายธรรมยึดกายธรรมเป็นแบบนี่ที่ปั้นไว้เป็นรูปพระปฏิมากรในบทนวิหารการเรียนนี้เขาทาแบบไปนี่เข้าถึงกายธรรมละเอียดยึดกายธรรมละเอียดเป็นแบบเขาถึงกายธรรมประโสดายึดกายธรรมประสดาเป็นแบบเขาถึงกายธรรมประสดาละเอียดยึดกายประโสดาละเอียดเป็นแบบ เอาถึงกายธรรมพระสกิทาคายึดกายพระสกิทาคาเป็นแบบเอาถึงกายธรรมพระสกิทาคาละเอียดยึดกายธรรมพระสกิทาคาละเอียดเป็นแบบเอาถึงกายธรรมพระอนาคายึดกายพระอนาคาสกายธรรมพระอนาคาเป็นแบบเอาถึงกายพระอนาคาละเอียดยึดธรรมกายละเอียดของพระอนาคาเป็นแบบเอาถึงกายพระอรหัตยึดธรรมกายของพระอรหัตเป็นแบบ เราถึงกายประหานละเอียดยึดธรรมกายประหานละเอียดเป็นแบบนี่เป็นหลักฐานในพุทธศาสนาในสมุดที่ได้แจกกันทั่วทั่วนานั้นสิบแปดรูปหน้าปึงที่ทอธิบายมานี่สิบแปดรูปหน้าปึงนับดูได้ตั้งแต่กายมนุษย์มาหนึ่งสองกายมนุษย์ละเอียดสามกายทิศสี่กายทิ์ละเอียดห้ากายรูปรมหกกายรูปรมละเอียด เจ็ดกายรูปรมแปดกายอรูปรมละเอียดเก้ากายธรรมสิบกายธรรมละเอียดสิบเอ็ดกายพระโสดาสิบสองกายพระโสดาละเอียดสิบสามกายพระสกิทาคาสิบสี่กายพระสกิทาคาละเอียดสิบห้ากายพระอนาคาสิบหกกายพระอนาคาละเอียดสิบเจ็ดกายพระอรหัตสิบแปดกายพระอรหันตละเอียดที่อธิบายมาแล้วนี่หน้าปึ้งที่แจกไปแล้วทุกคนนั่นนี่แหละหลัก ปฏิบัติพุทธศาสนาต้องแน่นอนจับตัววางตายอย่างนี้ไม่เลือะเลือนเหลวไหลแต่ว่าจะไปทางนี้ต้องหยุดทางธรรมเริ่มต้นต้องหยุดตั้งแต่ต้นจนกระทั่งพระอรหันต์ถ้าไม่หยุดแล้วก็ไปไม่ได้ชัดทีเดียวแปลกไม่ล่ะไปทางโลกเขาต้องไปกันปัดเปยวว่องไวคล่องแคล่ว้องเราเรียนกันมากมาย จงกระทั่งรู้เท่าทันเตรีย่ยมปูผูกคนตลอดสายจึงจะปกครองโลกให้รุ่งเรืองเจริญได้แต่ว่าไปทางธรรมนี่แปลกยึดเท่านั้นแหละไปได้ยึดอันเดียวเท่านั้นเรื่องนี้พูดเอาเองหรือมีตำรับตำราอย่างไรมีตำรับตำราเมื่อครั้งพระบ,บรมศาสดามีประชนอยู่ในเมืองสาวัตถี มีพราาม์ปรโรหิตปนามรามณีเป็นปรโรหิตของพระเจ้าพระเสนธิโกศนคลอดบุตรออกมาคนหนึ่งเวลาคลาดอดออกมาแล้วกลางคืนศาสตราอาวุธในบ้านมันลุกเป็นไฟไปหมดอ้อเป็นพราหม์เท่าด้วยเป็นครูพระเป็นเป็นพราาม์ครูพระเจ้าเป็นดินด้วยตนกตกใจนี่มันเรื่องอะไรกันโปรดโหราพุทธาเท่าสาหรับตำราดูโอ ลูกชายเราเกิดมานี่จะเป็นคนร้าย <c oughs> <c oughs> จะเป็นโจนรร้ายจะฆ่ามนุษย์มากมายรู้ทีเดียวได้ตำราของเขามีโอกาสไปทูลพระเจ้าเสดติโกสนพระพุทธเจ้าขานลูกของข้าพระพุทธเจ้าคล,ลอดออกมาจะต้องเป็นคนฆ่ามนุษย์ซะแล้วจะฆ่ามนุษย์มากด้วยจะควรเอาไว้หรือจะปลงเผชนญเสเป็นนจะปลงชีวิตเสเป็นประการใด ขอพระองค์ได้ทรงพระกรุณาข้าพรุทธเจ้าขอมอบมอบสวาชีวิตแด่พระองค์บุของข้าพุทธเจ้าฝ่ายพระเจ้าประเสริฐนีโกศลก็คิดว่าไอ้เด็กเล็กนิดเดียวมันจะเป็นอะไรแต่ว่าเกรงใจพรามเคารพพรามนับถือพรามด้วยเพื่อจะเอาอกเอาใจพรามด้วยก็รู้เหมือนกันพรามพูดแล้วว่็จะพิดก็ตะกีจตะขวงใจอยู่เหมือนกันเอาไว้เอาไว้เอาไว้ดูก่อนเถอะแกสันพราม ว่าเมื่อมันเด็กคนเดียวแล้วเมื่อเปลี่ยนแปลงไปยังไงเราจะฆ่ามัอได้มันก็ฆ่าได้มันจะไปไหนเราปกครองทั้งประเทศโปรดให้พรามใจดีสะหน่อยพรามก็ตามพระไทยเอาไว้โตขึ้นโตขึ้นเมื่อพรามรู้ว่ามันจะฆ่าคนเบียดเบียนสัตว์มากนะักนจะทํำยังไงเปลี่ยนเอให้ชื่อซะใครชื่อว่าไอาหิงสกุมารอุมาลไม่เบียดเบียนใคร คืออหิงสกุมานกุมารไม่เด็ดเป็นเรียงใจแล้วจริงอย่างนั้นด้วยตั้งแต่เล็กมามันดีนักดีหนาที่เดียวพ่อแม่ก็รักใครพระเจ้าเประเสริฐีโกศลก็รักใครเราเรียนวิชาความรู้ในเม <c oughs> ในในในทางราชการในทางบ้านเมืองเขาน่ะไม่แพ้ใครป <c oughs> ัญญาดีเฉลียวฉลาดว่องไวเรียนเลียงสตราอาวุธเรียนมวยไม่แพ้ใครเฉลียวฉลาดดีนัก เมื่อได้วิชาสมควรแล้วพ็ต่อไปจะต้องเป็นคนใช้ของพระราชาเพราะพ่อเป็นพรโหิตของพระราชาอยู่แล้วต้องไปเรียนวิชาสูงเรียนวัดวิชาปกครองแผ่นดินปกครองประเทศส่งไปเรียนที่สาปามโมกขาอาจารย์ที่สาปามโมคขาอาจารย์นั้นมีลูกติดถึงห้าร้อยตามพรโรหิตผู้นี้เมื่อส่งลูกไปเรียนเช่นนั้น ก็มอบให้พระติสาปาโมกค่อาจารย์ติสาปาโมกค่อาจารย์ได้รับมอบให้หิงสกุมารไว้ก็สอนเป็นอันดิบอันดียังก็ยังการลูกยังก็เต้าได้ได้ใกล้เคียงอหิงสกุมาเห็นสกุมาฉลาดทะเลดีนักทีเดียวเราใกล้ครูแล้วก็ทุกอย่างทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจหาติไม่ได้ทะเลดีนักอาจารย์รักใครเรียนวิชาก็ไม่แพ้ใครเหลียวฉลาดทุกอย่าง กำลังร่างกายก็ดีสวยงามก็สวยงามแปลว่าอาจารย์หลงทั้งห้าร้อยคนรักอหิงสะกุมานมากใครๆลูกศิษย์ทั้งสี่ร้อยเก้าสิบเก้าไม่เด็ถ้าเราไม่ข่าอาหิงสะกุมานแล้วพวกเรางโไม่ขึ้นละเหมือนกดหัวเราหมดเราจะต้องข่ามันจะไว้ไม่ได้คนโนนบังคนนี้บังช่วยกันหาเรื่องใส่เจ้าโยาเจ้าบังเย้าเจ้ามั่ง พระเจ้าเกกะเข้าฟ้องอาจารย์เพระเจ้าเกกะเข้าฟ้องอาจารย์หาว่าเกกะนักเข้าแล้วก็มันมากเรื่องนักเข้าอาจารย์เห็นด้วยว่ามันดีแต่ตอนหน้าเราตอนนั้นพ้นเราไปแล้วมันคมเหงนเขาอย่างนี้รุกรานเขาอย่างนี้แท้แต่จริงมันมันไปแย่เข้ามันมันเอ่อมันปั่นขึ้นมันปลุกขึ้นมันแก้ไขให้ชัวน่ะมันก็ฟ้องอาจารย์อยู่เสมอมันหนาหูเขาแล้วลงท้ายจนกระทั่ง ไอ้ลูกศิษย์คนนี้เอาไว้ไม่ได้เดือดร้อนนะมันก็ร้อมกันลูกศิษย์ต่อน,นั้นมันก็ทนยนเรียนต่ออาจารย์แต่เอาไว้ไม่ได้เมื่อ,อไว้ไม่ได้อาจารย์ก็จะต้องฆ่าอาจารย์ฆ่าจะทำไงฆ่าลูกศิษย์เสียชื่อสิที่สาปโมฆะอาจารย์ลูกศิษย์เออเป็นพระเจ้าแผ่นดินมากมายแล้วพวกเรนั้นเป็นกษัตริย์ก็มากไปเรียนวิชานะถ้าฆ่าลูกศิษย์แล้วก็เสียชื่อครูทีเดียวจะทำยังไงล่ะ ห้าทางอ้อมเรียนวิชาไปพอถึงวิชาบทหนึ่งปิดหน้าสมุดที่เดียวปิดหน้าปึ่งหน้าตาราปิดปลูกปิ่ก็ถามทำไมถึงปิดนะท่านอาจารย์ผมยังศึกษาต่อไปไม่ได้แล้วแกเรื่องนี้ตรงนี้แล้วก็มันเป็นวิชาเรียนเข้าแล้วเมื่อสำเร็จแล้วแล้ว,ลวก็มันเป็นเจ้าโลกเจ้านะแก ถ้าจะเรียนกันจริงๆในวิชานี้แล้วก็ต้องเอานิ้วมือมนุษย์องคุลีมนุษย์องคุลีของมนุษย์มาพันองคุลีทีงจะเรียนได้นี่จะจะหาอุบายฆ่าลูกศิษย์ะนะพันองคุลีเนี่ยจึงจะเรียนได้ลูกศิษย์ก็หมดท่าต้องหยุดปอดปวดกันยังไงท่านจะหาองคุลีมาสักพันองคุลีได้ไหมลนะ่ะ พอพูดกันจะต้องเราจะต้องได้ว่าต้องฆ่ามนุษย์กันฆ่ามนุษย์ไปฆ่าไปมันไม่ทันถึงพันหรอกมนุษย์คนใดคนหนึ่งก็จะฆ่าตัวซะม่งมันจะไหวทาไ,ทไมมนุษย์มันมากเลยกันนี่พอเขาสําเร็จแน่อาจารย์นึกว่าไอ้นี่ต้องเขาต้องขุกตูกฆ่าแน่เราไม่ต้องฆ่าแล้วใช้มือคนอื่นฆ่าเถอะนี่เหลี่ยมของครูฆ่าลูกปิด <c oughs> อเหงสกุลมาหนนะ้าขอตกเราเกิดมาเป็นในสกุลพราหมณ์เป็นครูสอนเข้ามาบาปกรรมไม่ได้ทําเลยมีศีลบริสุทธิ์ตลอดมาตั้งสะเกิดจนกระทั่งถึงบัดนี้ความชั่วน,นิดหน่อยไม่ได้กระทาเรานี้เรามาเรียนวิชาเรานี้จะต้องฆ่ามนุษย์ซะแล้วทาไมฆ่ามนุษย์วิชาเราก็ไม่สําเร็จออโอู้กับอาจารย์ตกลง พยาจะต้องฆ่ามนุษย์ก็ <c oughs> ได้นิ้วมือมาพันได้องค์ลีมาพันนึง่งจึงจะเรียนสำเร็จตกลงรับปากกอาจาราย์ร้องไห้ยเสียใจเศร้าเศร้ากเสียใจต้องเป็นคนลามกเลวสามข่ามนุษย์ละเป็นคนใจบาปหยาบช้าข่ามนุษย์ละพอเสียออกเสียใจยร้องไหายใรลำพันธนะับถึงอย่างไร <c oughs> แต่ว่าไม่เอานิ้วมือมาให้อาจารย์พันหนึ่งมาไม่เอาไม่เอาองคุลีของมนุษย์มาให้อาจารย์พันหนึ่งท่านก็ไม่บอกวิชาสําเร็จให้เราตัวเราเรียนวิชาไม่สําเร็จเราก็เป็นคนชั้นสูงไม่ได้เป็นเจ้าโลกไม่ได้ต้องเรียนวิชาสําเร็จจึงเป็นเจ้าโลกได้เพราะฉะนั้นการเรียนวิชาใดๆเราจะต้องใช้วิชานั้นๆได้นะเทาเรียนไม่ <c oughs> ใช้วิชานั้นๆไม่ได้เราก็จะเรียนทําไมเสียเวลาเสียเขาสุข ต้องเรียนวิชาไหนต้องใช้วิชานั้นได้ละเอาละพึ่งได้เอาละนั่นแหละวิชานั้นใช้ได้เหมือนอย่เราเรียนเราเรียนวิชาวันนี้เราจะต้องเรียนจริงทําจริงต้องพึ่งวิชาที่เราเรียนนี่แหละให้ได้ไอ้สักปิดทีเดียวครูใช้ได้อย่างไงเราจะใช้ได้เหมือนครูอย่างนี้เรียกว่าคนมีปัญญาเรียกว่าคนฉลาดเหมือนอังคุลิมาละโจรเ <c oughs> มื่อเวลาอาหิงสกุมาร ตกลงต้องเรียนแน่ก็รับอาจารย์วะเอา้าผมจะยอมเรียนยอมหาองคุลีมนุษย์ให้พัน <c oughs> อาจารย์ก็ส่งฟ้าปืนให้ดาบเล่มสนัดเจ้านี่เอาไปท่านนั้นท่านองคุรีมานั้นท่านอาหิงท่านอาหิงสกุมานนั่นก็อยากรังตังท่าเจยวเจอออกจากอาจารย์แล้วก็เจอมันหาเครื่องร้อยเครื่องอะไรไปเสร็จจะติดตัวไปเครื่องแพงนิ้วเครื่องอะไรไปเสร็จเจ้า พอออกจากท่านอาจารย์ก็พบใครก็จังแตะเปรีย้ยขอขาดเปรีย้ยแขนขาดขาดครึ่งตัวตัดเอาองคุลีไปองคุลีหนึ่งองคุลีหนึ่งองคุลีหนึ่งใครขวางไม่ได้พบไม่ได้ไม่ว่าคนไหนทีเดียวไม่ว่ามนุษย์คนใดไม่ว่าตง้นสูงั้นกลางชั้นตำ่ำรูดหมดถ้าสจนกระทั่งเล่าลือจนกระทั่งระบรือเรื่องไปว่าในเมืองสาวาถีนั่น มีโจรมีมีโจรสําคัญคืออังคุลิมาละโจรที่เรียกว่าอังคุลิมาละโจรน,นะเพราะนิ้วได้มันแล้วร้อยเข่าตาแข้งแล้วคล้องคอไปตาแข้งแล้วก็คล้องคอไปนับเรื่อยนับนิ้วเรื่อยไปมันจะได้โพไปจะครบพันได้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแล้วเรื่องถึงพระเจ้าปเสนนิติโกศลได้เก้าร้อยเก้าสิบเก้านี่เรื่องถึงพระเจ้าเปเสนนิติโกศล ให้รีทาทับยกทับไปปราบทั้งอวยมาตะโจนธรรมเนียมกษัตริย์ของโบราณเรานะ่ะเมื่อกษัตริย์ต่อกษัตริย์ไปพบกันต้องรำทวนกันกษัตริย์ต่อกษัตริย์ด้วยกันต้องรำก,กระบ,บี่รำทวนกันต้องฟาดฟันกันเองใครดีก็ดีไปใครไม่ดีก็ขอขาดไปไม่ใช่ใช้ทหารรบก็เหมือนธรรมดาในโลกในบดนี้นะเมือ่อเมื่อไปเจอจะปางเขาแล้วกษัตริย์ต้องรำทวนเองทั้งนั้น เอาติมือกษัตริย์ทางนั้นเอาสิมือตัวเองทางนั้นพระเจ้าไเ,เส้นนี้โกศลก็ทออสไตยเอ๊ะที่เราไปปราบอังคุลิมาและโจรก่านี้จะต้องไปรำกระบี่กับมันต้องไปรำทวนกับมันเมื่อมันเกิดมาตราอาวุธมันก็ลุกเป็นฟืนเป็นไฟให้เราไม่มีอศัศจรรย์เหมือนอย่างกับมันนี่พ่อไปรำทวนเขาแล้วคอเราจะขาดหรือขอมันจะข,ขอมันจะขาดเราก็ยังไม่รู้ไม่แน่สัตยก็ทออสัตยยกทัพ หลวงพ้าจะลกยกทัพไปคิดว่ามายกทัพไปแล้วไม่รงไปทีเดียวเราไปพักในวิหารเชตวันไปพักไกล้ๆอังคังวิหารเชตวันก่อนไปทูลพุทธเจ้าซะก่อนนางรามาีปูเป็นมารดาพอรู้ว่าพระเจ้าปรเสนสิโกศลจะยกทัพเวาจะล่วงหน้าไปซะก่อนจะไปบอกลูกชายเราซะก่อนให้หนีไปเสียไม่ไม่ฉะนั้นพระเจ้าปเสนสิโกศลจะฆ่าเสียพระพุทธเจ้ารู้นางระมณีไป องคุณมาอ,ง,องคุณมาละจรเห็นข,ข้าก็ฆ่านางสามณีซนะฆ่าแม่ซนะเอานี่ยซะอีกถึงจะเป็นแม่เป็นพ่อไม่พอใจแล้วกล่แล้วก็เป็นฆ่าทีเดียวก็จะเอานี้ยแกมุ่งเรียนวิชาตอนนั้นก็ไม่ได้มุ่งอะไรแล้วระพูดธเจ้าก็รู้องคุณมาลวจรนี่เป็นอสีติมหาสาวกองสุดท้ายของเรา,าหากว่าฆ่ามารดาซะแล้วเป็นอาภพปัตษ์ไม่ได้มาผลชาินี้เราขาดอักษาวกไปไม่ครบแปดสิบ ในเจ็ดสิบเก้าเท่านั้นเราจําเป็นหน้าที่จะต้องไปไปทรมานอังคุลมาอังคุลมาละโจรต่อส่งด้วยปยานศาสตร์ชาศาสตร์ชาก็เสด็จก่อนไกลๆทั้งหมดอังคุลมาไปถึงอังคุลมาละโจนอังคุลมาละโจนพอเห็นเท่าท่านั้นแหละวายนิ้วนี่มันงามจริงวิชาเราเป็นเจ้าโลกแน่สําเร็จแน่เจ้านิวนี่พอเห็นพอเห็นเพาะ พระมรมศาสดาก็ทั้งพระรูปทั้งพระรัศมีทั้งงดทั้งงามทุกสิ่งดูไม่เบื่อนาเลื่มใส่นาไหวนาบูชาทั้งนั้นก็คาดว่าสําเร็จแน่เรคาดว่าสาเร็จแน่ก็ลู่ใส่เดียวคว้าฟ้าฟื้นได้ลู่ใส่มาลู่ใส่ปลายเข้าฟันพอปลายเข้าฟันละพลื้นห่างเอาไปยี่สิบสิบวาเอาละสิคนนี้ห่างาไปซะแล้ววิ่งอีกเอาคนม้า,มาละจอนออกตึกถึกถึกมาได้รอละจีเจ๊ะ สีก็โจรฟันโจรฟันพืดไปอีทางก็สิสิบห้าสิบวาไปไปใหญ่ไปอีกทางหนักขึ้นทุกทีเราวิ่งนกเข้านกเข้าใกล้จะทันวิ่งช้าๆแล้วดูจะใกล้จะทันแล้วพอใกล้จะทันพอจะฟันละพืดทางก็ไปสักนั่นอีกแล้วเท่าไรเท่าไรก็ฟันไม่ได้ฟันไม่สําเร็จพอฟันมาจนก็ทั่งเหืดขึ้นคอเหนื่อยเต็มทีพอเหนื่อยเต็มทีก็ทำาไรคิดว่านี่เขาเป็นเจ้าโลกของเรา เราไม่ใช่เจ้าโลกแน่เห็นจะเป็นไม่ได้บุญไม่เท่าไม่เท่าทานเขาแล้วพ้อในใจพอท้อใจใจมันก็ลดมันก็หมดที่สีมาะนะมันก็ยอมจำนนพระองค์พอยอมจำนนพระองค์ก็เปล่งวาจาว่าสมณะหยุดสมณะหยุดพระองค์ทรงเหลียวพระพักมาสมณะหยุดแล้วทันไม่หยุดแน่คำว่าหยุดอันนี้แหละถูกตังต้งแต่ต้นจนเป็นพระอรหันต์คำว่าหยุดอย่างนี้ทำเดียวตอนนี้หยุดถูกทางสมณะตั้งแต่ต้นจนพระอรหันต์ เพราะฉะนั้นตัวศาสนาแท้ๆจะไอคำว่าหยุดอันนี้แหละเพราะฉะนั้นต้องอาใจหยุดสึงกลางดวงธรรมธารนการมนุษย์หยุดทีเดียวนั่นเลยหยุดนั่นแหละถูกป้าหมายใจดําถูกโอไวของพระบระมศาสดาเขาไม่หยุดแล้วก็จะปฏิบัติศาสานาไปต่สี่สิบห้าสิบปีกระชั่งที่สุดจะมีะอายุสักร้อยกว่าร้อยยี่สิบร้อยสามสิบปฏิบัติไปสักร้อยปีาใจหยุดไม่ได้กองสูงไม่หยุดเข้าสิงพอสูงกลางดวงทรรในการมนุษย์ไม่ได้ ไม่ถูกศาสนาสักทีตน่อเมื่อใดหยุดได้แล้วก็ถูกศาสนาทีเดียวถูกประโอษของพระศาสดาทีเดียวให้จาให้แม่นนะแง่นี่นะเพราะเราที่ปฏิบัติมาแล้วนี่มันยังไม่ถูกนะเข้าร่องร้อยศาสนามันยังไม่ถูกวันนี้เราจะเข้าร่องรอยศาสนาจะเรียนสมถะจะทําใจให้หยุดละจะเข้าช่องนั้นวิธีทํา,ทาใจให,หยุดดังสแสดงแล้วนั้นน,นนะเราหยุดแล้วแล้วก็ถึงพระอรหันตั้งแต,ต่ต้นจะตั่งพระอรหัตทีเดียว นี่แหละทางไปของพระพุทธศาสนาอังคุลมารโจรเมื่อหยุดพระองค์ก็ทรงแก้ไขสแสดงธรรมะพระองค์อังคุลมาลราจลก็ได้สําเร็จมรรคผลพระองค์ก็นําออกมาบวชซะทีเดียวนำมามางไว้ในวิหารเชตวันเวลาเช้าเจ้าพระเสนโกสนปีธาทับไปพักยกทับไปใกล้วิหารเชตวันพักอยู่ข้างนอกวิหาร ตัวเขาไปในวิหารไปทูลถามพระบรมศาสดาไปเฝ้าพระบรมศาสดาพระคาพระพุทธเจ้าจะต้องอำลาไปธรมาไปปราบองค์อังคุลิมาละโจนไปทูลพระพระ,รพระบรมศาสดาพระบรมศาสดาเรียกอังคุลิมาละโจนมาบวชซะแล้วไปอ,ออกมาพอออกมาก็น,นี่เลยอ่ออพระองค์จะทรงไปปราบอัง,องคุลิมาละโจนคนนี้ใช่ไหมพระเจ้าประเซฐที่โกศลพอเห็นก็เลย เพราะเลาตีปีกเจ้านี่แหละพวกเจ้าค่ะตีปีกเขาบอ,อกชอบใจไม่ต้องไปปราบพระองค์ปราบมาซะแล้วทาไมกับตัวชีวิตอยู่เหมือนกันเหตุนั้นนี่เป็นเป็นเป็น <c oughs> เป็นไนยะ่ิระองค์ทรงอธิบายรับสั่งให้หนคํคเดียวตั้งแต่ต้นจนพระรหัสเทียวนะจําไว้มั่นนะไม่ใช่ไม่ใช่คําลอยๆคํามีหลักฐานอย่างนี้จาไว้มหมนนะเอาต่อจากนี้ก็ตรงเครื่องบูชาให้เขานําไป <c oughs> จดแล้วจะได้บูชากันต่อไปฉันจะสอนให้บูชาต่อไปนะ